สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงการหาที่นั่งชิลๆสบายๆทำงานกันนะคะ เราต้องยอมรับค่ะวันนี้ส่วนใหญ่แล้วเชื่อว่าหลังจากโควิดแล้วเนี่ยคนเนี่ยยังจะชอบการทำงาน work from home หรือว่าการไปทำงานร้านกาแฟหรือสถานที่ที่เรารู้สึกว่ามันนั่งแล้วมันสบายไม่ต้องแบบอยู่กับออฟฟิศนะคะ ถ้าใครที่ต้องการอยู่แถวหัวหินนะคะ ไปทำงานแถวหัวหินหรือว่าอยากได้ที่นั่งสบายๆนะคะ แบบวันนี้วันหยุด long weekend อยากไปนั่งกินกาแฟ จิบกาแฟทานขนมนะคะ หรือว่าทานอาหารอร่อยๆ เรามีที่นี่ค่ะ Rabiengkao Cafe Working Space นะคะ เรารองรับทั้งคนที่ต้องการไปทำงานนะคะ ใครต้องการแบบไปทำงานแบบเช่าเป็นรายเดือนนะคะสำหรับห้องประชุมเนี่ยเราก็มีให้หรือไปทำงานแบบเป็นรายวัน วันไหนชิลอยากไปนั่งก็ไปได้ก็มีนะคะ หรือถ้าใครอยากจะแบบไปเที่ยวแล้วก็ไปทานอาหารอร่อยๆทานขนมนะคะ ชิมบรรยากาศ ดูแปลงผักก็สามารถไปที่ Rabiengkao Cafe and Working Space ได้นะคะ อย่างใกล้จะปีใหม่แล้วเนี่ยใครอยากจะไปเที่ยวก็ไปที่นี่ได้เลย จะบอกเส้นทางนิดนึงค่ะ เส้นทางก็คืออยู่เส้นเพชรเกษมบายพาสใครวิ่งเข้ามาจากกรุงเทพนะคะ วิ่งไม่ต้องเข้าตัวเมืองนะคะ วิ่งตรงไปเส้นเพชรเกษมบายพาสจากนั้นค่ะ ตรงไปจนถึงวงเวียนวัดห้วยมงคลแล้วยูเทิร์นกลับตรงไปอีกหนึ่งกิโลเมตรร้านอยู่ซ้ายมือเข้าซอยไปประมาณสามร้อยเมตรนะคะ อันนั้นคือวิ่งมาจากกรุงเทพ หากคุณวิ่งมาจากหัวหินค่ะ คุณวิ่งมาจากหัวหินคุณสามารถตัดเข้ามาได้นะคะที่ในส่วนของป้ายที่เขียนว่าวัดห้วยมงคลนะคะ เข้ามาเสร็จแล้วนะคะ วิ่งตรงมาจนถึงวงเวียนวัดห้วยเหมือนเดิมค่ะ แล้วคุณก็วนนะคะไปทางป้ายที่เขียนว่าชะอำกรุงเทพนะคะ ตรงไปอีกหนึ่งกิโลก็เจอป้ายบ้านระเบียงขาวอีกเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งมันจะสามารถเดินทางง่ายมากเลยค่ะ ถ้าใครที่วิ่งมาจากกรุงเทพหรือว่าหัวหินนะคะ แล้วบริเวณนั้นนะคะมีที่เที่ยวค่ะ ก็จะมีวัดห้วยมงคล ซึ่งออกไปทางด้านหลังรีสอร์ทเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรถึงเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครเออมาส่งน้องๆมาเรียนที่มศิลปากร เราก็จะใกล้มศิลปากรด้วย หรือใครอยากจะตีกอล์ฟนะคะ เราจะใกล้กับแบล็คเมาน์เทนกับสนามกอล์ฟมาเจสติกนะคะ ซึ่งแถวนั้นเนี่ยค่อนข้างสะดวกเลยนะคะ หากใครที่จะมาพักผ่อนหรือว่า ใครที่จะมาทานอาหารนะคะ หรือใครอยากจะมาทำงานมาประชุมได้เลยนะคะ ภายในสิ้นปีนี้ห้องประชุมเราฟรีนะคะ ซึ่งลองมาใช้งานกันได้นะคะ เพราะว่าเรามีฟรี Wi-Fi นะคะ เรามีจอมอนิเตอร์ เรามีไมโครโฟน เรามีสามารถปริ้นเอกสารคุยงานกันได้เลยที่นั่นนะคะ ค่อนข้างพร้อมเลย ใครสนใจทักเข้ามาได้นะคะที่ Line ระเบียงขาวสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ